ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเลี้ยงน้องให้หลับนะคะ ตอนก็หลับไปแล้วเราก็จะมา แต่งน้องอีกนิดนึงนะคะ คือน้องคนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะคือน้องคนนี้
ไปไหน
คือหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังหลับไม่สนิทนะคะเดี๋ยวเราก็จะตั้งกล้องก็ให้ดูน้องไปด้วยนะว่าน้องจะ หลับเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปไหนรูดไปหมดเมื่อวานเนี่ย
ไปตามมา
คือน้องหลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะไปละบ๊ายบาย
400 กว่าบาท